ระวังตก
Oui.
Emma, c'est dessert.
C'est.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Comme ça.
ค่ะ
วันนี้ลงมาซื้อของในเมืองกันนะคะ ของใช้ของกิน ผลไม้รากไม้หมดนะคะ พอดีว่าวันจันทร์น้องซักน้องจอยจะมาบ้านด้วยก็เลยต้องตุน ตุนขนมไว้ให้เด็กๆกินค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพวกเราจะซื้ออะไรกันมั่งเนาะ ใกล้จะเข้าคริสต์มาสแล้วก็จะมีขนมแบบนี้ให้กินนะคะ อร่อยมากค่ะเป็นอาหารเช้า
เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้เออซักคือจอยตอนมาใช่ไหม
ไม่เราก็กินของเราก็ได้
ไม่เอาบังกับซักคือจอย
อ่าจะแบ่งก็ได้แล้วแต่เอ็มม่า
โอ้ เป็นวัน
อย่าพึ่งยังไม่ถึงโนแอลเลยลูก
นี่ติดต่อไปเซ
แพ็คเหรอ ระหว่างช้อปปิ้งสองแสบก็หิวค่ะทุกคน ก็เลยจะต้องพาพักเบรก ในการช้อปปิ้งก่อนแล้วก็มาหาอะไรกินก่อน นี่ก็กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ร้านอื่นต่อเนาะ
C'est pas vrai, hein? Et comment ça, hein? Non, hein?
ไหนเต้นลาลิซ่าสิมา
Tiens.
เต้นยังไง เต้นลาลิซ่า
You look what you do? Hein? Look what you do?
What?
She cannot put and she take the...
ไปต่อเดี๋ยวห้างปิดก่อนค่ะ นี่ก็ง่วงจังเลย เช้าไม่นอน ตื่นเจ็ดโมงแปดโมง ตื่นมาทำไมวันเสาร์อาทิตย์
La voiture, elle est juste là-bas. Viens, viens.
ท้องอิ่มแล้วก็ไม่งองแงแล้วนะคะ เข้าใจไหมม่า
เข้าใจ
ห้ามดื้อนะ นางหิวนางก็งองแงงค่ะ ป่ะ ระวังรถค่ะ
On dirait la voiture de Mister Caillou.
ทางนี้ทางนี้ค่ะ นี่ไงองุ่น องุ่นที่อร่อยมาก <laughs> ติดใจองุ่นยี่ห้อนี้ค่ะ
Mais là.
ระวังตก
Oui.
นี่ค่ะ
Oh. Voilà.
ลูกฟิกค่ะ ลูกมะเดื่อฝรั่ง หรือ ว่าลูกฟิกนั่นเอง
Si c'est trop cher, on n'a pas besoin d'acheter, hein, si c'est trop cher.
อ่ะ มันไม่แพงหรอกลูก ลูกพลับ เหมือนจะยังไม่สุกเลยอะค่ะ ตัวจะเอานี่เหรอ โอ้ ตัวจำมันนี่ได้ด้วยค่ะ
เออมากินอันนี้ด้วย
สาลี่ก็มีมาแล้ว อ่ะ สาลี่พี่มาชอบสาลี่
โอ้ ชอบ
เดี๋ยวไปดึงถุงมาให้หม่าม้าหน่อยค่ะ
เออ Maman, désolée, j'ai un peu déchiré le paquet là.
ไม่เป็นไรค่ะ
เอากล้วย
Elle veut le kaki.
กากี อ่ะ สาลี่ห้าลูก
ฮัลโหล
มันจะขาดนะ
มาจะมันกันที่
เคมาอย่ามาตรงนี้ค่ะ
ก็สาลี่มา
ป้า
มาจะกินด้วย มาชอบสาลี่ด้วย
ลูกพลับเนี่ยภาษาฝรั่งเศสเรียกว่ากากีนะคะ โอ้ย ถุงขาดลูกไปหามาใหม่สิ
โอ้ มาไปเอาอันใหม่
Non, maman, elle prend.
เอาแค่สองสามลูกก็พอมันเหมือนยังไม่สุกอะค่ะ ต้องรอให้มันสุกนิดนึง ไม่งั้นมันฝาดเนาะ เอาสี่ลูกนี้ก็พอ เด็กๆชอบกินมากเหมือนกันค่ะ ไอ้เจ้า เอ่อ ลูกพลับเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่มาม่า
อ่ะ ไปเอาถุงมาค่ะ เอ็มมาช้ามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาวางไว้ข้างในนี้ค่ะเออ
Oui.
ตัวจัดการเอง
Moi, au sali, moi, au sali.
เลย
Au sali.
เบาๆค่ะ มันจะช้ำ อ่ะ เอาพอแล้วค่ะ อ่ะ ยกไปให้ป๊าป๊าค่ะ โอเค โอ้โห
<laughs> Non, moi, c'est à moi.
ใจร้อนจริงๆเลย
Elle a dit non, je porte moi. Il y en a encore à la maison, les pommes.
Non, il n'y a plus.
อย่าพูดไม่มีแหละ
Ah, d'accord.
แต่ว่ามันมีไอ้นี่หมดแล้วนะ มี อันนี้
Tu les veux?
Oui, j'aime bien. Maman, bien juteux.
Non, c'est bon.
Non,
Yeah.
moi je fais ça.
quarante-cinq. Prends une bouteille de jus d'orange. Tu veux?
Oui.
อืม เนี่ย เอาไปคั้น
Alors.
คั้นน้ำส้ม
Ah.
เด็กๆอยากกินน้ำส้มคั้น ค่ะ
Tu peux essayer?
Ouais, tu as pris.
Un tout petit peu. Stop, voilà. Nickel.
มันยังเปลือกเขียวอยู่มันยังไม่หวานนะลูก มันยังไม่หวานนะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยกินกลางฤดูได้ไหม อันนี้มัน c'est pas encore bien
Et aussi, on pourra manger en Thaïlande aussi quand on ira en Thaïlande.
โอเค
Il y en a plein en Thaïlande.
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน มันมามาว่ามันยังไม่สุกอ่ะ ต้นฤดูอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าซื้อไปมันเปรี้ยวอะค่ะ
ใช่ที่ตับเปล่า Tu mets parfait? Oui. Tu mets dans le chariot.
มะเขือยาวลูกเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ
Maman, on peut prendre du maïs là. Le maïs pour faire griller là, c'est bon.
หอมแดงค่ะ
Ah mais ça, c'est un mélange de tout. Euh, ça, c'est quoi déjà?
หนึ่งอันพอค่ะ หนึ่งแพ็คพอ
Ok.
มาทางนี้ไปดูซอสซิสก่อน ซอสซิส
Ok. Tout du chevreuil.
C'est du cerf.
Oh, zut.
Ça, là, ça, ici, ça, c'est du cerf.
Ah oui.
Ça, c'est du chevreuil. Ça,
ชาวอัญญา
émincé de cerf.
Cerf.
อัญญาดามาทางนี้แล้ว
Cerf, le cerf, le cerf, le chevreuil.
Et ça, chevreuil.
เอ็มมาเอากระนามาให้มาม่าหนึ่งอันเลยลูก
Ok.
เอาเป็ด เนื้อเป็ดค่ะ โอเค
Pet, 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 pet.
อันนี้ one pack
T'as vu the ball already?
ฮะ
The beef ball.
No, c'est pas bon.
Ça, c'est quoi?
อันนั้นเป็นเนื้อวัวค่ะ
C'est du bœuf.
Voilà. Mais en fait, c'est quoi du bœuf?
C'est des vaches.
The bœuf, c'est the bœuf. The vache. La vache.
Tu vois? Il est là,
Oh. Et ça, c'est du cochon.
Ouais.
Cochon, cochon, cochon. Et là, c'est du cochon.
T'as pas besoin d'acheter du cochon, on a plein la, plein la maison.
อันนี้ที่อัญญาดาชอบใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ยใจเย็นเย็นเอ็มไม่มากินอันนี้ไหมลูก
เอออะไรคะ
ชอบอันนี้ไหมอ่ะ
เออมี มีอะไร มี fromage ข้างนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามีชีสไหม
I never eat.
มามามาไปดู อันอื่น
Y a pas de saucisse de veau.
Saucisse de veau.
J'aime bien les...
Hmm?
Cream ฮะ
Bébé.
เนี่ย maybe have le thé.
Non.
No, okay. Buy twelve.
Non. What? twenty and you pay twelve in
I buy twelve.
Euh, ça, on a déjà à la maison.
en toi. Mhm.
Ah oui.
มา อัญญาดา
Enlevez-vous. Je dois mettre ça dedans maintenant.
Ok, alors, euh, on est dans la salade.
One pack, c'est enough, non?
En salade. Tu veux venir sur mon dos?
Non, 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 non.
เดี๋ยวพาน้องล้มลูก
Ah, ok.
อาตาวิโกโนตเว ทูน่า
Non, il y en a un.
ทูน่า c'était ici
Non, non, non.
ici là.
Alors.
Attends, attends, attends.
Ok. Moi, ça me fait rien, j'ai pas besoin de m'asseoir.
Pas sur la fleur, regarde où je mets.
ดอกไม้มาม่าเละเลย
Désolée, maman.
ไม่เป็นไรค่ะ
C'est pas grave. T'as pas regardé, c'est tout.
Emma? Emma? C'est pour Emma.
Non, il n'y a pas, il y a pas assez de place pour Emma.
Non, je peux pas, c'est bon, j'ai pas besoin d'y aller de toute façon. Maman, comment c'est fait? Ok, maman.
แดดร่มลมตกแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะใกล้สี่โมงเย็นแล้วค่ะ
Maman, tiens juste le chariot pour pas que ça aille taper dans la...
ห้ามทำร่วงนะคะ
Oui. ผมส้มใจ
อะไรนะคะ
ผมส้มใจ
หอมชื่นใจที่ไหนมันไม่ใช่ดอกไม้ เป็นต้นไม้ ไม่มีกลิ่นลูก
ผมส้มใจนิดหน่อย
หอมชื่นใจนิดหน่อยใช่เหรอ
ใช่
มั่วแล้วอัญญา
ส้มส้มใจ
อันนี้ถือไปให้ป๊าป๊าค่ะ อุ้ยระวังหมาม่านะ โอเค อ่ะ
Ah,
อันนี้ห้ามตกแตกนะคะ
Anida, fais gaffe à ton bracelet, hein. Faut pas l'oublier. Wow.
เดี๋ยวเอารถเข็นไปเก็บก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ แดดยามเย็นส่องเข้าตาเลยค่ะ แสงแดดจ้ามาก ค่ะก็ขอลากันไปด้วยบรรยากาศยามเย็น วิวสวนแอปเปิลแล้วก็เทือกเขาสวิสนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ